สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง 52 เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ผู้เขียน มาจิดะ โซโนโกะ ผู้แปล หนึ่งฤทัยปราดเปรียว เป็นหนังสือแนววรรณกรรม คำโปรย เรื่องราวของ มิซิมะ คิโกะ หญิงสาวผู้มีแผลใจ ซึ่งถูกคนในครอบครัวผลักไสมาทั้งชีวิต กับเด็กชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า โมชิ แมลง ซึ่งถูกแม่แท้ๆทำร้ายร่างกายมาตลอด เมื่อคนสองคนถูกทำร้ายอย่างหนักหน่วงได้มาเจอกันเพราะความเหงา เรื่องราวบทใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีใครได้ยินเสียงของวาฬที่เหงาที่สุดในโลกทั้งสองตัวนี้หรือไม่ หากถามว่าวาฬ 52 เฮิรตซ์คืออะไร มันก็คือวาฬเพียงตัวเดียวในโลกที่ส่งเสียงด้วยความถี่สูงจนวาฬตัวอื่นๆไม่ได้ยินเสียงของมัน มันไม่สามารถติดต่อกับวาฬตัวไหนๆบนโลกนี้ได้ ไม่มีฝูง ไม่มีเพื่อน ไม่มีคู่ และในทางกลับกัน วาฬตัวอื่นๆก็ไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของมันด้วย แล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กชายคนหนึ่งต้องเป็นเหมือนดั่งวาฬตัวนี้ เมื่อไม่มีใครเข้าใจหรือรับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พบกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่จะทำให้คุณหันมาใส่ใจคนรอบตัวมากขึ้น และเข้าใจความเหงาอย่างแท้จริง หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 236 หน้า ราคา 265 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์พิคโคโล นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย